เอานะ หนึ่งสีทองนะ
อันนี้เป็นเกมทดลองเล่นนะคะ
ใกล้ทดลองครับก็ต้องไขปริศนาอันนี้จะล็อกกุญแจข้อมือนะครับแล้วก็อันนี้คล้องคอไว้
ครับ
ครับแล้วก็จะล็อกข้อมือข้างหนึ่ง
ล็อกข้อมือพ่อด้วยอ่ะ
อ๋อได้ โอเคซิลิล็อกไหม ล็อกได้
ถึงไหม
M3 ก็คืออันนี้ เข้าใจไหม ก็ขีดไปไงเขียนไปไง เห็นป่ะ M3 คือขีดนี้
ค่ะ
T4 T4 แล้วก็ L1
R
ตัว R เมื่อกี้8แล้วก็ R นะ
8 R มันมีกี่ตัว
มันมี5ตัว
ตัวอะไรนะคะ
8 REAK ค่ะ
โอเค
โอเค
อ่ะ พ่อเขาจะปลดล็อกแล้ว
REAK ใช่ไหม เลข8
B เปล่าพ่อ
เออมันเป็น B
break ไง
break
BREAK
ไม่ใช่8เมื่อกี้เป็นเลข
ตัว B
ออกแล้วออกไหมออกแล้ว ออกแล้วนี่ชิ้น
เย
ชูก้าดึงออก้ให้หน่อยเอาออกให้หน่อยอ่ะเปิด ชูก้าเปิดหน่อยเปิดปริศนาเอามาให้พี่เรียเออเอามา
อะไรอะ
อุ้ยมีอีกอัน
อะไรอะคะ
ไฟฉาย
เฮ้ย
8
ออกไหม เอ๊ะอ๋อ เดี๋ยว มันเกี่ยวนี่ชูก้าเอาไฟฉายมาอีกทีดิ ลืมไปมันต้องมี Puzzle ID โอ้ทีนี้สั่ง ไฟไว้ เห็นอะไรปะ
เห็นเส้น
เป็นเลข
8 5 3
6
6 อ้าว6
9
อ่ะ8569แล้วก็เปิดดูนี้ ID
8569
1อะไร
1 1 2 3 6
หนูเจอ8569แล้ว
ใช่ไงก็คืออันนี้ไง1236
ค่ะ ก็ว่าทำไมมันน่าจะเป็น8 2 6
โอ้
เย้
ออกแล้วออกแล้ว
ช่วยหนู
เป็นไงคะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ของชิลลี่เลขอะไรดูของตัวเอง มีเลขเปล่า
เอาไฟฉายให้พี่หน่อย
ต่อไปอันนี้
อ้าวอันนี้อะทำไงอะ
น่าจะเป็นวันอะไรนะแม่
โปรดทราบรหัสผ่านที่ใช้ในการรักษาความปลอดภัยจะเปลี่ยนแปลงในวันก่อนวันสุดท้ายของเดือน วันก่อนวันสุดท้ายก็น่าจะเป็น2904
โอเค2 9 0
ไม่ออก
แนว
วันที่1มีนารหัสผ่านจะมีการเปลี่ยนแปลงในวันก่อนวันสุดท้ายของเดือน
เพราะฉะนั้น
ก็เลยต้องเป็น3003
แต่ว่าอันนี้กระดานนี้มันเมษามันหลอก
กระดานนี้หลอกนะคะ
โอเค เราออกไหม30 0 3เย้ เย้แม่ เย้เก่งมาก ออกได้ค่ะ แม่ เดี๋ยวคืนนี่ ผู้ชนะ เกมเล็ก
ทำได้10คำในตาราง
ชิลลี่ไปบอกพี่เขาชนะ
หรอคะ
แพ้
หนูลองทำบ้างได้ไหม โอ้ยโดนแล้ว
ต้องช้าๆไม่รีบ
ไปเลยค่ะพวกเรา
เก็บกุญแจล็อกเกอร์ก่อน
อ่ะไป
อ่ะเราพ่อเอาของเก็บ
อ๋ออันนี้คือห้องต่างๆ
ใช่ครับห้องชื่อตรงนี้ครับผม
ได้เลย วันนี้เราจะไปห้องนี้อัพบองบัวยาช เย้